สวัสดีครับผมวันนี้มาซ่อมรถ สามศูนย์สามหก อี ครับผมจอห์นเดียร์
ฟันเฟืองสึกนะครับ อันนี้ตัวใหม่ อ่าครับผมความแตกต่าง ตัวนี้จะสั่งมาเป็นยกชุดเลยนะครับผมไม่มีแยกขายของจอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์จะไม่มีแยกขายเหมือนของครูกับของยันนะครับ จะมีอะไรมาเป็นชุดแบบนี้ เฟืองมีเฟืองเดือยหมูแล้วก็เฟืองบายสี แล้วผมนี่เป็นเฟืองเดือยหมูตัวเก่านะผมทีแรกก็ว่าจะทำการตัด ตัดส่วนนี้นะผม แล้วทำการต่อเพลา ปรากฏว่า หาแกนเพลาตัวนี้แล้วแต่ ไม่มีตัว ที่มีขนาดเท่ากันเข้ากันนะครับผม ขนาดตัวนี้ ตัวแกนเพลาจะใหญ่กว่า อันนี้ เล็กสุดแล้วนะครับ ถ้าหากทำการตัด ตัดแล้วก็เชื่อมนะครับผมอ่า มันจะมีลูกปืน ตับในแล้วก็ตับนอกครับผมลูกปืนตับตัวข้างนอกนี่มันจะเอาใส่ใส่กลับคืนเข้าไปไม่ได้บวกกับ จะมีน็อตขันประคอง ลูกปืนอีกตัวหนึ่งครับผม อ่า ทำให้ตัดไม่ได้ก็เลยต้องไปซื้ออะไรใหม่ นะครับ แล้วก็มันจะมีกระบอก กระบอก ช่วยเลี้ยวอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าลูกหมากแตก อันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนผมต้องตัด ตัดเชื่อมต่อลูกหมากใหม่นะครับผมพอดี รื้อออกมาแล้วได้โอกาสก็เลยทำทีเดียวเลย อ่าเวลาถอดนะผมเราต้องผ่าครึ่งนะผมผ่าครึ่ง คานหน้าครับผม แยกส่วน ครับผมตัวกระบอก กระบอกช่วยเลี้ยว อ่า ตัวนี้ของผมมันหลวม หลวมเยอะแล้วนะผม เราเลยจะทำการตัด ตัดแล้วก็เชื่อมติดใหม่ครับผม ตัวนี้มันไม่มี ไม่มีอะไรเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนไม่ได้มันมา มายกชุดแบบนี้เลยนะผมทีนี้เราก็ต้องมาทำการดัดแปลงโดยการตัดเชื่อมต่อใหม่ อ่าครับผมพอดีวันนี้ได้อะไหล่ครบแล้วครับผม พอดีไปเอา อะไหล่จากโรงกลึงมา นะครับผม ต้องไปกลึงบูชตัวนี้ใหม่ นะครับผมเนื่องจากบูชสึก แล้วก็ นี่ผม ไอตัวเพลาตัวนี้ผมสึก ต้องเข้าโรงกลึงก็เลยทำให้ต้องตัดท่อนนะครับผม
ใส่ถุงใส่เอา
ที่เหลือก็ทำการล้าง พอล้างเสร็จก็จะทำการประกอบ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนประกอบทีนึง เดี๋ยวจะประกอบ ชุดเพลาตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับผม ขั้นตอนประกอบก็ใส่ เพลาเข้าไป มันจะมี ร่องฟันเฟืองอยู่นะผมใส่ให้เข้าไปตรงร่อง แล้วก็จะเป็นเฟือง ดอกจอกนะผม เฟืองดอกจอก อ่า เราจะมี แหวนครับผมอันนี้เป็นแหวนกันรุน ใส่แหวนกันใส่แหวนกันรุนเสร็จก็จะเป็น กิ๊บล็อกนะครับผม กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกแล้วก็ใส่แหวนใส่คีม เครื่องมือพิเศษผม อันนี้เรียกว่าคีมหุบ นะมันจะยากๆนิดนึง อ่าครับผมพอใส่เข้าไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม ทีนี้ก็ใส่ ฝาปิดครับผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผมฝั่ง ฝั่งหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่ก็ใส่สลักนะผม อ่าไม่ใช่ใส่เพลานะผมมีเพลาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ใส่เข้าไปจะมีร่อง ฟันเฟืองอยู่นะครับ เรียบร้อยครับผมฝั่งนี้ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะผมนู่น กำลังล้างทำความสะอาด นี้กำลังทำการประกอบดุมล้อหน้าอยู่นะครับผม นะครับผมการประกอบดุมล้อหน้าครับผม ก่อนอื่นเราก็ทำทำการทาน้ำยาทาประเก็นก่อนนะครับ ทาให้รอบแล้วค่อยประกอบ
เขาก็มาหอด อ๋อดีนะนะเดี๋ยวห้าสองหลังครับ
เมื่อ
นั่นเด้เนี่ย
ทำการทาน้ำยาเสร็จก็ทำการประกอบนะครับผม
เอาจับไปแล้ว
อันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ
อู้กองกันอยู่คุณอู้มองมากเลย เออ
เบอร์สิบ
แม่นแม่เบอร์สิบ เอาเกียร์แหวนมาอะไรลูกพี่
อันนี้ทำการใส่น็อตให้ครบทุกตัวแล้วก็ยึดให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนนี้ต่อไปจะเป็นการประกอบชุดดุมล้อหน้าเข้ากับชุดเพลานะครับผมชุดคานหน้า
แม่ใส่ได้ปูมา ปูมาใส่ได้
จะมีบูทรองอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม
ให้หมากให้หมากใส่ได้
ครับผมในส่วนนี้ก็ทำการวางลงไปตรงๆเลยนะครับผม ก็ทำการขยับให้ลงล็อกนะครับทีนี้
พี่ไอ้เนี่ยขอนขอนมาเนี่ย
ปิ้นปิ้นปิ้นนี่ไง
ข้าพาลูกปืน
ต่อไปก็ใส่แหวน
เอาลูกพี่มาใส่
ใส่คลิปล็อกนะผมทีนี้
ดึงออกบ่
เออดึงออกใช้งานที่
มันบ่
อายุมันขิงตัวนี้ เป็นเพียงไม่ตี้ล่ะนั่นนะโอ้ยคือสั่นแต่เว้นเด้
อืม
โอ้ยสั่นแต่เว้นเด้
เอาอันนั้นคมลงนี่ตีไขควง
นี่คือพวก
นั่นน่ะไขควงแบนน่ะ
โอ้ยอันละสามบาท ตอกเธอเดียวก็งอ
ลง
เอาอ่าเข้าไป เออ
ประกอบเฟืองดอกจอกเข้ากับลูกปืนก่อนนะครับ ทีนี้
เที่ยงนาที ตรงตรงพี่ตรงตรง
ค่อยเอาค้อน ตอกเข้าไปผมตอกริมในนะครับ
มาทางนี้แล้วก็ขายแล้วมา
ใส่ติ่งนี่
เออ
ใส่สลักลง
ใส่ที่หลังก็ได้
สลักใส่ที่หลัง
ที่ดีตรง
อ๋อบอลลงเลย
ที่สำ
นั่นนะ เอาเดินมุตตองตรงลง
มันลงแล้ว
อ่า
สุดเลย
สุดเลยดิ
แหวนกันรุ่นมัน อ่า
ยังไง
ยังไงเราคลิปล็อก ครับผมใส่แหวนกันรุ่นแล้วก็ คลิปล็อกนะครับทีนี้
อืมก็บ่บ่ใครขว้างก็ได้มันหุบเขา มันหุบเขาพี่เออ ไป แห้งแห้ง
อันนี้เป็นด้านล่างนะผมก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ก็ใส่ ฝาปิดตัวล่าง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผม ทีนี้ก็เหลือแต่ฝาบน
กินหงบดีเด้อ
ข้างบนแล้วก็ใส่สลักนะผม อ่าใส่เฟืองจะมีเฟือง
โอ้ยตกตกนะ
ดอกจอกอีกตัวหนึ่ง
จับไว้เนี่ย
เป็นเฟือง ที่จะเผาเผากลางจะส่งมาผม
เจ็บมือนะ
เป็นเฟืองดอกจอกตัวกลางที่มันจะมาขับดุมล้อหน้านะครับ
แล้วก็ ฟ้าปิดตัว
ทีนี้ก็ใส่ฝาปิดครบ
ขาวตัวนั้นโอเค
เสร็จครับผมด้านล่าง
เออ
อ่าผมทีนี้ก็จะใส่เฟืองดอกจอกอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นเฟืองดอกจอกประคองเพลากลางแล้วก็เป็นตัวส่งกำลังด้วยนะครับ
ตัวหน่อยเหรอ
ตัวนี้
แขนเด็
อะไรใส่ตัวนี้จะใส่ซุกไป
โอ้ตัวหน่อยอยู่ไหน
ครับผมมันจะสวม สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าครับผม
ออก
ทีนี้ก็ใส่เพลา
ลงล็อกแล้ว
ทีนี้ก็ใส่แหวนกันรุนนะผมทีนี้ก็เป็นคลิปล็อกแล้วก็ฝาปิดตัวบนนะครับอันนี้ก็เสร็จ
เอาแม่สั่งผู้หมั่งว่านั่งอย่าง ผู้หมั่งนั่งรุ่นเว้ย
เสร็จในส่วนการประกอบดุมล้อนะผมเข้ากับเพลา
วางไผเลย
หมั่งมันก็ใส่ได้ผู้หมั่ง
มันขับบ่ไปเลย
ไป
หืม
ไปแต่ว่ามันมันลงเข้าบ่ได้ มันได้แต่แลนธรรมดา
ที่รถเลย ฟ้าได้ละฟ้าหัก
เรียบร้อยครับผมนี่ก็ใส่ฝาบนนะครับ
ไป
อันนี้เป็นการประกอบเดือยหมูนะครับทีนี้ แล้วมันจะมีแหวนอยู่
เรียนตัวไหน
แหวนกันรุ่นตัวไหนเบาไหน นี่เบานี่ อ่ะแหวนบางๆ จะมีแหวนตัวหนึ่ง
บางบาง
เป็นแหวนประคองนี่คือ
เอาไว้เลยแค่เจ้า
นี่ก็เป็นการประกอบชุดเฟืองเดือยหมูกับเฟืองบายสีนะครับผม
เสียบ ไป ตามกระป๋องเลย
ประกอบตะปอกมันสุก่อนตีกอดตอกปอกมันเขาวันจังซุปตัวนี้เขาที่หลัง
ครับ ซุบซุบซุบ
เดี๋ยวเผาเผา ลองใส่เผานำ
เฮ้ยเข้ายาวเข้ายาวมาก
เดี๋ยวผมทำการใส่เผาส่งกำลังนะครับ
เขาก็ต้องใส่
ได้เลย
ทีนี้ก็ใส่เฟืองบายสี
นี่คือตรงว่าใบสี
ลูกหัวเลยเรื่องนี้
เขาขาวเอื่นเนาะเจ้าก็ได้
ผ่านใบสี
จะได้ก่อนปิดฝาก่อนบ่ขันไปก่อน
นี่ดิ
เออเขา เอาออก
ไอ้คันลูกปืนประคองกันใส่ลูกปืนฝั่งนี่นะครับปืนเดือยหมู
ใส่ปืนด้วยหมูก่อน เอ้า เรียนตัวนี้เลย
อยู่ข้ มัน
บอกไม่ได้
ลง เออ
ใส่ลูกปืนเดือยหมูตัวนอกนะครับผม นี่จะมีแหวน
เดี๋ยวเลย ตัวนี้ยัง บอกห้อง
ซีน ใส่ซีน
อืมงานใหญ่
ทำการประกอบอ่าซีลนะผมกันน้ำมันรั่ว แล้วก็จะมีแผ่นเหล็กนะผม ปิดอีกรอบนึง ก็ตามด้วยแหวนแล้วก็น็อตตัวเมียเพื่อทำการขัน ปรับตั้งระยะ ฟรีของอ่าลูกปืนนะผมไม่ให้มันหลวมหรือแน่นเกินไป
ครับผมต่อไปเป็นการขันน็อตนะครับผม น็อตเบอร์สามสิบผมตัวนี้จะเป็นน็อตตัวปรับตั้งระยะ อ่า ประชิดของลูกปืนนะผมมันจะ ถ้าตั้งแน่นเกินไปนี่ลูกปืนก็จะร้อนนะครับ แต่ถ้า
หมุนตามเลยเจ้าเนี่ยของมัน
หลวมก็จะทำให้ลูกปืนคลอนแล้วก็อาจจะลูกปืนก็อาจจะแตกได้
คีบล็อกเจ้าเลยลูกเฮ้ย คีบล็อกมาจับของหน้าหน้า
หลังจากที่เราปรับตั้งเฟืองเดือยหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทีนี้ก็เป็นการ ทากาว แล้วก็ประกอบคานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ตั้งไว้เจ้า
ผมหลังจากที่สวม คานหน้าเข้าด้วยกันทีนี้ก็จะเป็นการขันน็อตนะครับ ขันน็อตยึดน็อตให้แน่น เสร็จก็จะทำการประกอบกับ ตัวรถนะครับ ใส่ ตุ๊กตาแล้วก็ประกอบล้อ เติมน้ำมันนะครับผมเติมน้ำมันแล้วก็ใส่เพลากลาง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม ต่อมาก็จะเป็นการประกอบชุดคานหน้านะผมเข้ากับตัวรถ ผมก็จะใช้แม่แรงในการช่วยยก ประคองนะครับผม ในการขันน็อตยึด ตุ๊กตานะครับ นี่ครับผม
ว่าตอนเลยละมือนี่
อันดับต่อมาเราก็จะทำการประกอบ สายไฮดรอลิกกระบอกเอ่อกระบอกช่วยเลี้ยวนะครับ พอประกอบเสร็จก็จะใส่ล้อ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในการ ถอดประกอบเปลี่ยนเฟืองเลื่อยหมูบวกกับ สลักนะครับผม บูชตุ๊กตา
บ่ปันนางงามแล้ว
สึก นะครับผม เลยจำเป็นต้องผ่าครึ่งแล้วก็ส่งลงกลึง
ต้องได้
นะครับใช้เวลา สองวันนะครับผมในการหาอะไรแล้วก็ ส่งลงกลึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ให้ฉันไปดันให้